ตาลาวบอกว่าคนบ้านลาวว่ายิงกัน เขาก็เลยให้มาหลบอยู่ในนี้ โอ้ ลาวก็เบิ่งแต่ข่าวบ้านลาวอยู่เด้อ ช่วงนี้เขายิงกันเนี่ย ยิงกันทุกมื้อเลย ลาวก็เลยเป็นห่วงบ้านลาวหลาย แล้วลาวเลยให้เฮาเบิ่งนะ ว่าบ้านลาวยิงกันแบบนี้เด้อทุกมื้อ โอ้ ไม่ไหวเลยนี่ผม ตา สงสารแต่พวกแบบนี้แหละ ถ้าแบบเรายังหาที่หลบได้ โอ้ โอ้ ทิ้งระเบิดลงอีก โอ้ นี่แหละ สงสารแต่พวกแบบนี้แหละ ประมาณนี้ ถ้าเรายังว่าหลบได้ แต่พวกแบบนี้มันไปไม่ได้เนาะ เรายังว่าวิ่ง โอ้ สงสารลาวอยู่ ในบ้านลาวยิงกันตลอด โอ้ เอา สู้ๆ ตา ลาวอยู่พี้ก็ไคอยู่ ลูกหลานลาวอยู่บ้านแล้ว ลาวเป็นห่วง ลาวเลยเบิ่งข่าวตลอดเด้อ นี่เด้อ ลาวเบิ่งข่าวตลอด ลาวเป็นห่วง โอ้ ยิงกันบ่เลิกบ่ลา นี่แหละสาเหตุที่ลาวเบิ่งแต่ละมื้อ อ๋อ โอ้ คนนี้นี่ โอ้ ทหารมาดูแลประชาชนคนนี้เด้อ นี่ทหารมาดูแล มาแจกข้าวประชาชน โอ้ นี่สงสารแต่นี่แหละ ถ้าผมเห็นไม่ไหวเลย ร้องไห้เลย อีกอย่างเห็นไหมนี่ เสื้อผ้าเขาก็นี่ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเขาถิ่มลงแล้วก็วิ่งเลย สงสาร นี่แหละสาเหตุที่ลาวเบิ่งคลิป หลิ้นโทรศัพท์ ลาวเบิ่งแต่ข่าวเด้ ลาวสงสารลูกหลานลาวอยู่บ้าน กลับไหม ตาไม่กลับไหม ตากลับไหม โอ้
แต่ว่านั่นก็เกยอะด้วย แต่ว่านั่นก็เกยอะด้วย
กลับไหม ไม่กลับ โอ้ ไม่สงสารนี่เหรอที่บ้าน ฮะ เออ ไม่สงสารหลานเหรอ หลานอยู่กับใครยาย ฮะ หลานยายอยู่กับใคร ตา คนนี้อยู่บ้านอยู่กับใคร อ๋อ อยู่คนเดียว โอ้ นี่ อีต้นละอยู่นี่ โอ้ เยี่ยม โอ้ ลาวสิบอกให้เฮาเบิ่งแล้วว่านี่หนีจากพม่ามาอยู่ประเทศไทยเด้อ นี่หนีจากพม่านี่ มาหลบอยู่ประเทศไทย โอ้ เอา สู้ๆ สู้ๆ เดี๋ยวก็ผ่านเลยตา นี่
นี่ นี่ ที่เดียว นี่ ที่นี่
โอ้ เออ ใช่ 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 ตา กลัวแต่นี่แหละกับนี่แหละ สองอย่างนี่แหละ ถ้าไม่มีข้าว ถ้าไม่มีน้ำนี่เรียบร้อยเลย
เอาไว้ที่เดียว
เราเป็นห่วงเด้อ เราบอกว่าข้าวน้ำบ่มีกินนี่ ถ้ามีเรื่องในนี่ โอ้ สู้ๆ สู้ๆ